สำหรับตอนนี้ อาตมาขอถวายพระพรพระมหาบพิตร ในเรื่องของ วิตกจริตกับโมหจริต สำหรับวิตกจริตและโมหจริตทั้งสองประการนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์ ทรงแนะนำให้ใช้กรรมฐานข้อเดียวกัน เป็นเครื่องระงับความฟุ้งซ่านและความไม่แน่นอนของจิต สำหรับพระกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงประทานให้เป็นเครื่องระงับหรือคู่ปรับกรรมฐานคู่นี้ หรือว่าอารมณ์แห่งวิตกจริตและโมหจริตก็ได้แก่อานาปานุสติกรรมฐาน ตอนนี้อาตมาจะขอถวายพระพร ในลักษณะของวิตกจริต และโมหจริตก่อน สำหรับวิตกแปลว่าตึกนึกคิดไม่ตกลงใจ มีอารมณ์ที่มีความไม่แน่นอนใจ สำหรับโมหจริตก็มีความหลงเป็นปกติ คนที่มีวิตกจริต กับโมหจริตทั้งสองประการนี้มีอาการคล้ายคลึงกัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ตกลง มีอารมณ์คิดอยู่เสมอ หาความแน่นอนอะไรไม่ได้ และไม่แน่นอนว่าจะควรตัดสินใจเป็นประการใด ถ้ามีใครมาบอกเหตุสำคัญหรือไม่สำคัญ ผลประโยชน์ที่จะพึงได้หรือไม่ได้ ความไม่แน่ใจก็เกิดขึ้นกับบุคคลประเภทนี้ ลักษณะที่จะเห็นง่ายๆคนที่มีวิตกจริตเป็นคนที่มีอารมณ์ซึม ไม่ค่อยมีการกระปรี้กระเปร่าไม่กล้าตัดสินใจที่มีความสำคัญใดๆถ้ามีเรื่องอื่นที่จะพึงเกิดขึ้น เรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบเกิดขึ้น มักจะชอบโยนกลองให้แก่บุคคลอื่นเป็นผู้รับผิดชอบเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งนี้เพื่อหากำลังใจที่ตัดสินใจแน่นอนไม่ได้ สำหรับท่านที่มีโมหะจริต โมหะแปลว่าความหลง ท่านประเภทนี้ก็มีอารมณ์คิดมากเหมือนกัน คิดอยู่เสมอว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราโน่นเป็นของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ของเล็กของน้อยก็มีความหวงแหนเป็นปกติ มีความหลงในทรัพย์สิน ความหลงในชีวิต คิดอยู่เสมอว่าตัวจะไม่ตาย และมีความคิดอยู่เสมอว่าทรัพย์สินทั้งหลายของเราที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก เราจะไม่ยอมแบ่งปันให้ใคร จะกอบโกยไว้บำรุงความสุขฝ่ายตนแต่ผู้เดียว อารมณ์ทั้งสองรายการนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นอารมณ์แห่งความฟุ้งซ่านของจิต คือจิตไม่มีการปลงไม่สามารถจะตัดสินใจไม่สามารถจะทำงานใดๆให้ลุล่วงไปได้โดยรวดเร็ว แล้วก็มีความหวงมีความยึดเหนี่ยวอยู่เป็นปกติ อารมณ์ก็มีความฟุ้งซ่าน เฉพาะนักวิตกจริตก็คิดเยอะเสมอ เกรงว่าความผิดเกรงความพลั้งพลาดจะเกิดขึ้นไม่กล้าตัดสินใจ สำหรับท่านที่มีโมหจริตนั้นก็หลงไม่รู้ความเป็นจริง ไม่แสวงความหาความสุขด้วยการเกื้อกูล ไม่แสวงหาความสุขด้วยการละ ด้วยการเสียสละ การสงเคราะห์บุคคลอื่น และก็หลงในชีวิตคิดว่าจะไปแก่คิดว่าจะไม่ป่วยคิดว่าจะไม่ตาย ถ้าความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นเพราะอำนาจความแก่ก็ดีความป่วยก็ดีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ดี อาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตก็เป็นทุกข์ หาความสุขไม่ได้ เมื่ออารมณ์ของบุคคลประเภทนี้มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในใจ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงทรงแนะนำ ให้ใช้กรรมฐานที่มีความสำคัญมีอารมณ์ละเอียด และก็เป็นพื้นฐานใหญ่ในการทรงจิตให้เป็นสมาธิ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ต้องพยายามรักษาอารมณ์ที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับความคิดใดๆทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงประทานให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ไม่ต้องใช้คำภาวนาหรือการพิจารณาใดๆทั้งหมด ถ้าใช้คำภาวนาและการพิจารณาแล้ว อารมณ์จิตก็จะชวนให้เกิดความฟุ้งซ่านมากขึ้น ฉะนั้นต้องระงับการทำภาวนาและพิจารณาใดๆให้สิ้น ไม่ใช้อารมณ์จิตให้คิด ระวังอยู่อย่างเดียวคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้พยายามกำหนดรู้อยู่เป็นอันดับแรก และอันดับต่อไปเมื่อจิตใจเริ่มความมีความสบายจิตใจคลายจากอารมณ์ความคิดความฟุ้งซ่าน ก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้น นี่ในด้านของมหาสติปัฏฐานสูตร และการใช้เวลากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก อันนี้ตามที่เคยฝึกกันมา อาตมาเห็นว่าไม่ควรจะใช้เวลาให้มากเกินพอดี นี่คำว่าพอดีสำหรับแต่ละบุคคลก็อาจจะไม่สม่ำเสมอกัน ถ้าการควบคุมอารมณ์จิตไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ตามความต้องการ ถ้าใช้เวลามากก็จะเกิดความกลุ้ม ควรจะใช้เวลาแต่เพียงเล็กน้อย เพราะว่าตามธรรมดาของจิต ก็มีสภาพคิดฟุ้งซ่านอยู่ตลอดกาล อาการเช่นนี้ของจิตไม่ใช่เป็นมาเฉพาะในปัจจุบันเท่านั้น ถ้าจะไหลถอยหลังไปไหลอสงไขยกลับ นับตั้งแต่เกิดมาในระยะต้น ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเป็นลำดับมา จิตก็คงทรงอยู่คุ้นเคยอยู่กับความฟุ้งซ่านของจิตเป็นปกติ นี้ถ้าหากว่าจะใช้เวลา ในการบังคับจิตให้ทรงอยู่ในอารมณ์รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จะกะจะเกณฑ์เวลาให้แน่นอนว่าต้องการเวลาสักครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างนี้ ก็ไม่สามารถจะทำได้ เพราะว่าเป็นการบังคับจิตมากเกินไป เมื่อจิตมีสภาพท่องเที่ยวเหมือนกับคนที่มีอิสรภาพไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของใครมาในการก่อน เคยเป็นอิสระจะไปไหนเมื่อไรก็ได้จะทำงานเมื่อไรก็ได้จะหยุดเมื่อไรก็ได้ ทำมาแบบนี้เป็นนิสัยเป็นปกตินานแสนนาน ถ้าอยู่ๆก็จะมาบังคับบุคคลประเภทนี้ให้อยู่ในขอบเขต จะไปไหนอยู่ในเกณฑ์บังคับโดยฉับพลันให้เขามีความพอใจด้วยความเต็มใจ โดยที่มีอารมณ์ใจไม่กลุ่มย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าถูกกักขังถูกบีบบังคับมากเพียงใดจิตใจก็จะเกิดอาการสะทกสะท้านมีความกลุ้มเป็นปกติ ความไม่สบายกายไม่สบายใจก็จะมาเกิดขึ้น ข้อนี้มีประมาณชั้นใด ในการควบคุมจิตที่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเริ่มน้อยถึงการตัดสินใจไม่แน่นอน หาความมั่นคงของจิตไม่ได้อย่างหนึ่ง และจิตที่ประกอบไปด้วยความหลงคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราไปเสียหมด โดยไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ก็จะมานั่งบังคับว่าจิตจงอยู่ในขอบเขตนี้ที่เราต้องการ โดยใช้เวลาบังคับคือฝึกครั้งดับแรกก็ใช้เวลานานตั้งครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมง แต่ขืนทำอย่างนี้แทนที่จะได้ดีก็กลายเป็นคนมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน เป็นการบีบบังคับใจเกินไปไม่ช้าก็จะเป็นโรคประสาท ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ทรงแนะนำ การระงับอาการฟุ้งซ่านของจิต ด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน โดยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำว่าลองบังคับจิตดูก่อน โดยใช้เวลายาวสักนิดหนึ่ง หรืออาจจะตั้งเวลาไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก็ได้ตามอัธยาศัย แต่ถ้าว่าจะบังคับจะซื่อสัตย์ต่อเวลามากเกินไป ให้ดูกำลังใจว่าสามารถจะมีความเข้มแข็งพอที่จะบังคับอารมณ์จิต ให้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกได้ตามความต้องการหรือไม่ ให้ลองพิจารณาไปพิจารณาไปการควบคุมจิตจะได้ในขณะไหน ถ้าว่าทำไปควบคุมจิตได้ในเวลาครึ่งชั่วโมงตามต้องการอย่างนี้ก็ชื่อว่าคนนั้นเก่งมาก ต้องถือว่าเป็นคนที่มีความพื้นฐานเดิมมาดีมาก ถ้าจะพูดกันตามนักปฏิบัติกรรมฐาน ก็แสดงว่าคนบุคคลนั้นในชาติก่อนได้ฌานสมาบัติมาก่อน และอารมณ์ของฌานสมาบัติเข้ามาถึงจิต จึงสามารถควบคุมอารมณ์จิตได้ถึงครึ่งชั่วโมง นี่เป็นเหตุผลที่พอจะยืนยันได้ ถ้าว่ากำลังของบุคคลนั้นไม่เคยทรงฌานมาในการก่อน หรือว่าทรงฌานมาในการก่อนแต่ส่วนกุศลอันนั้นยังไม่บันดาลผลในปัจจุบัน ท่านผู้นั้นก็ไม่อาจจะสามารถทรงอารมณ์ให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้นานแม้แต่เพียง10 นาที ถ้าทำเพียงได้แค่ได้นิดๆหน่อยๆไม่ช้าเพียงเท่านี้จิตก็เกิดอารมณ์ฟุ้งซ่าน เมื่ออารมณ์อื่นจรเข้ามาดีไม่ดีก็ลืมลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ยอมรับรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกจิตไปจับอารมณ์อื่น เข้ามาแทนที่ คือหมายความว่าท่องเที่ยวไปสู่อารมณ์ต่างๆเนี่ยการอย่างนี้จะมีกับนักปฏิบัติส่วนใหญ่ ตามที่เห็นมาในกาลก่อนและในปัจจุบัน มีสม่ำเสมอกันตลอดกาลตลอดสมัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใช้เวลามากเกินไป เกินกำลังของจิตใจที่สามารถจะควบคุมอารมณ์ให้คงที่ ถ้าความฟุ้งซ่านมีมากอย่างนี้ องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงแนะนำให้ใช้เวลาแต่เพียงน้อย ด้วยใช้เวลาไม่มากเกินไป ตามในที่องค์พระองค์ทรงแนะนำไว้ในมหาวิสุทธิมรรค ในหนังสือวิสุทธิมรรคที่เรียกกันว่าปกรณ์วิเศษ อันเป็นหนังสือที่พระพุทธโฆษาจารย์ สมัยก่อนโน้น สมัยเมืองสุธรรมดีรจนาไว้ ท่านผู้นี้ทราบข่าวว่าเป็นพระไทยใหญ่ไม่ใช่พระแขก รจนาไว้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำถ้าอารมณ์จิตมีความฟุ้งซ่านจริงๆไม่สามารถจะบังคับในระยะยาวได้ ก็พยายามฝึกโดยใช้เวลาน้อยๆคือว่าให้นับหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง ขึ้นต้นหนึ่ง แล้วก็ให้ใจเข้าใจออกขึ้นต้นหนึ่ง แล้วก็ต่อมาจับอีกคู่หนึ่งเป็นสอง แล้วขึ้นต้นหนึ่งสองสาม ขึ้นต้นหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ไปจนถึง10ทดลองกำลังจิตว่าจิตจะทรงอยู่ได้ชั่วระยะใดแน่ แต่มีวิธีที่ว่าแก้ปฏิบัติกันรู้สึกว่าจะง่ายกว่านั้นสักนิดหนึ่ง โดยใช้เวลาสั้นๆให้พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก นับเป็นหนึ่งคือจะนับเป็นคู่ บังคับจิตคิดว่าเราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ประมาณ10คู่ คือ1 ถึง 10โดยตรงนับรวดเดียว ไม่ย้อนไปย้อนมาถ้าภายในระยะ1 ถึง 10คู่นี้บังเอิญจิต จะคิดฟุ้งซ่านเป็นนอกขอบเขตที่ต้องการจากการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ก็จะต้องลงโทษจิต คือว่าไปพลาดจุดไหน จิตไปสู่อารมณ์อื่นขึ้นแลบออกไปไม่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกในระยะไหนก็ตาม จะต้องทรมานจิตมาคิดตั้งต้นหนึ่งกันใหม่จนกว่าจะถึง10เมื่อขณะตั้งต้นตั้งแต่1ถึง10จิตสามารถจะทรงอยู่ได้ตามความต้องการ แต่ว่าในระยะแรกๆก็รู้สึกว่าจะเป็นการทรมานจิตไม่น้อยเหมือนกันเพราะจิตเป็นม้าพยศ เราจะมาบังคับให้อยู่ในขอบเขตระยะสั้นๆย่อมเป็นของลำบาก แต่ถึงกระไรก็ดี ถ้านับ1ถึง10ได้ถ้าจิตมีความลำบากมากก็พักเสีย หรือว่าไม่พยายามทำต่อไป ปล่อยอารมณ์จิตให้คิดไปตามสบาย เพราะว่าการกักขังให้แกเกยเที่ยวมาบังคับขู่เข็นให้อยู่ในสถานที่เดียวในเวลานานๆย่อมเกิดความลำบาก ก็ปล่อยอารมณ์ให้คิดไปตามเรื่องตามราว ถ้าพอมีอารมณ์จิตสบายเข้าก็เริ่มตั้งต้นใหม่ ว่า1ถึง10อีก ถ้าความลำบากมากขึ้นก็ไม่ต้องทนเลิกไปเสีย เป็นการยืดหยุ่นปล่อยให้จิตบังคับบ้างปล่อยตามอัธยาศัยบ้าง ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆถ้าจะกำหนดเวลาอย่างง่ายๆสมมติว่านักปฏิบัติเป็นคนที่มีเวลามากในการทำงาน วันทั้งวันไม่มีเวลาจะพักผ่อน ก็ใช้เวลานอน ไม่ต้องนั่ง และการปฏิบัติหรือการฝึกจิต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ สำหรับการนั่งคนหาทางที่อาการที่นั่งแบบสบายๆไม่จำจะต้องบังคับให้นั่งขัดสมาธิหรือนั่งขัดนั่งพับเพียบ จะนั่งในท่าไหนก็ได้ถ้าร่างกายมันสบายท่าไหนก็นั่งท่านั้น อันนี้หมายถึงว่าในระยะการฝึกระยะแรก ระยะการฝึกระยะแรกไม่ควรจะทรมานหรือจะฝืนกายเกินไป พยายามรักษากำลังใจเป็นสำคัญ ต้องมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราฝึกจิต เราไม่ได้ฝึกกาย กายจะสบายท่าไหนปล่อยไปท่านั้น การฟังแบบนี้ บางทีท่านผู้ฟัง จะคิดว่านี่มันนั่งสอนให้คนขี้เกียจไม่มีระเบียบ แต่อาตมาก็เห็นว่าเป็นผลดีสำหรับนักปฏิบัติ แม้แต่ผู้พูดเองทำไมอาตมาเองก็เช่นเดียวกัน ระยะใหม่ๆระยะกลางๆบางครั้ง ที่ร่างกายมีความไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถจะนั่งได้นานด้วยอำนาจของการนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งพับเพียบ ก็ใช้อิริยาบถที่มีความสบายคือนั่งแบบเป็นสุข นั่งท่าไหนก็ตามถ้าร่างกายสบายก็ทำท่านั้น รักษากำลังใจเป็นสำคัญ นี่มาว่ากันถึงชาวบ้านที่มีงานมาก กลางวันทำงานเต็มวันหาเวลาพักผ่อนได้ยาก บางทีกลางคืนก็แถมมีงานอีก ถ้ามีงานมากประเภทนี้ก็ควรจะตั้งเวลาไว้2 จุด ให้เป็นเวลาแน่นอน คือเวลานอนก่อนจะหลับไม่ต้องนั่งก็ได้ นอนให้สบายจะนอนท่าไหนก็เป็นไปตามอัธยาศัย นอนให้สบายแล้วก็บังคับจิตว่าเราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ในอันดับแรกยังไม่ต้องรู้ยาวรู้สั้น เอาเพียงแค่รู้ลมเข้าลมออกเสียก่อน10 ครั้ง เมื่อได้10 ครั้งก็เลิก ปล่อยอารมณ์ไป จิตจะคิดยังไงหรือว่าจะหลับไปก็ให้เป็นไปตามอัธยาศัยไม่บีบบังคับ แล้วก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นว่าถ้าตื่นจากนอนเมื่อไหร่ ก็จะพยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอีก10 ครั้งก่อนจะลุกไปสู่ที่ทำงาน ถ้าพยายามทำอย่างนี้ได้ไม่นาน เท่าที่เคยทดลองมาแล้ว ใช้เวลาเพียง1 เดือน จิตจะมีอารมณ์เรียบ สามารถจะทรงสมาธิได้แนบสนิทไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมง บางรายก็เกินกว่านั้น นี่ที่ฝึกเปิดมาจริงๆตามนี้มีผลจริงๆอันนี้การฝึกการนับแบบนี้ ด้วยความจริง อันดับแรกรู้แต่ลมเข้าลมออก ถ้าพยายามฝึกอย่างนี้เสมอๆไม่เกิน10 วัน จิตก็จะเริ่มมีสมาธิละเอียดขึ้นมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ขึ้น ก็สามารถจะรู้ลมหายใจเข้าใจออกทั้งยาวทั้งสั้นได้ตามอัธยาศัย และจิตใจก็จะเริ่มสบาย ความสุขในการในอารมณ์ของจิตจะมีมากขึ้นคำว่าบังคับจะไม่มีกับจิต เพราะว่าจิตมีอารมณ์สมัครใจรู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุข ความสุขจากอานาปานุสติกรรมฐานนี่มีมาก ว่าท่านผู้ใดสามารถทรงสมาธิจากอานาปานุสติกรรมฐานได้ ท่านผู้นั้นจะมีความสุขกายและสุขใจมากเป็นที่สุด เพราะว่าพระกรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานที่ระงับกายสังขาร และอีกประการหนึ่งก็เป็นกรรมฐานที่มีภาคพื้นใหญ่ จะเจริญพระกรรมฐานบทใดกองใดก็ตามหรือจะเจริญวิปัสสนาญาณก็ตาม ต้องขึ้นต้นด้วยอานาปานุสติเสียก่อน ถ้าไม่ขึ้นต้นด้วยอานาปานุสติเสียก่อนจิตจะคุมได้ยากจะเป็นสมาธิยาก กรรมฐานกองนั้นๆอาจจะไม่มีผล หรือว่าถ้าจะมีผลก็เต็มไปด้วยการทุลักทุเลต้องปลุกปล้ำกันเป็นอย่างมาก ถ้าใช้อานาปานุสติเป็นพื้นฐานแรก เริ่มจับอานาปานุสติก่อนจนจิตใจเป็นสุข มีอารมณ์สบายจึงน้อมจิตเข้าไปสู่กรรมฐานที่ตามต้องการ หรือว่าจะพิจารณากรรมฐานกองใดกองหนึ่งในด้านสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาก็ได้ตามอัธยาศัย จะมีผลดีรวดเร็วอารมณ์จิตจะสบาย นี่ว่ากันตามพื้นฐานของมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าให้ใช้แบบเบาๆแบบนี้มีผลดี ถ้าจะพูดตาม ในแบบของวิสุทธิมรรค ที่พระพุทธโฆษาจารย์ทรงรจนาไว้ ตามบทนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าต้องมีกำลังใจเข้มแข็งมาก ถ้ากำลังใจอ่อนแอ ก็รู้สึกว่าอาจจะทำไม่ได้เลย หรือจะทำได้ก็ต้องใช้กำลังบังคับกันมาก แต่ว่าถ้ามีความฉลาดก็ไม่หนัก ถ้าไม่ฉลาดในการปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะหนักมากพอดู ดีไม่ดีก็ล้มเหลวต้องเลิกกันไปตามๆกัน ตามแบบฉบับของพระพุทธโฆษาจารย์ ท่านบอกไว้ว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ต้องกำหนดรู้ในจิตสามฐาน คือให้จิตรู้กองลมสามฐาน เวลาหายใจเข้าลมจะกระทบที่จมูก และกระทบที่หน้าอก กระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยภายในไม่ใช่ภายนอก เวลาลมหายใจออกให้มีความรู้สึกว่าลมกระทบศูนย์เหนือสะดือ กระทบหน้าอก ถ้าเป็นคนมีริมฝีปากเชิดจะกระทบริมฝีปากบน ถ้าว่าเป็นคนมีริมฝีปากงุ้มก็จะมีความรู้สึกว่ากระทบที่จมูก ท่านว่าการกำหนดจิตรู้ฐานลมทั้งสามฐาน จะเป็นกำลังให้จิตมีสมาธิมั่นคง เพราะว่าจิตจะเป็นฌานได้ง่าย แต่ถ้าว่าวิธีนี้ นักปฏิบัติใหม่ๆก็ขอได้โปรดทราบ ว่าอยู่ๆก็จะมาแบกช้างไปอาบน้ำมันก็จะเป็นของหนัก หรือว่าจะเอาไม้ซีกไปงัดไม้ส่งก็ลำบาก จะเอาด้ามพระที่มีความแข็งมากมาเอาเข่าดันให้หักก็เห็นจะไม่สะดวกนัก นักปฏิบัติที่มีความฉลาดจะต้องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ให้มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าช้าๆได้พระได้งาม ถ้าหากว่าหินก้อนใหญ่เราจะตีให้พังทีเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้ ต้องค่อยๆเลาะไปทีละน้อยละน้อยจึงจะสำเร็จผล ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติในอานาปานุสติกรรมฐาน ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเหตุนั้นเปรียบเทียบกันไป ที่พระพุทธโฆษาจารย์ท่านบอกว่า ควรกำหนดรู้ลมสามฐาน หายใจเข้ากระทบจมูกกระทบอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบกระศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบริมฝีปากหรือจมูก ถ้าอันดับแรกจู่โจมทำแบบนี้แล้วก็สามารถจะทรงได้สัก 2-3 นาที อันนี้รู้สึกว่าเก่งมาก ต้องขอชมเชยว่าท่านผู้นั้นเป็นคนเก่ง เพราะมีกำลังจิตเข้มแข็ง แต่ส่วนใหญ่เราจะทรงได้ไม่เกิน 2-3 ครั้ง ก็เกิดความกลุ้ม กลุ้มเพราะอะไรกลุ้มเพราะไม่สามารถจะรับการสัมผัสของลมหายใจเข้าออกได้ตามความต้องการ ถ้ามารับความสัมผัสตามความต้องการไม่ได้ความกลุ้มมันก็เกิด เหตุแห่งความกลุ้มนี้เป็นปัจจัยให้คนเลิกเจริญพระกรรมฐานเสียไม่น้อย